ตรงที่ไฟไหม้ฝนไม่ตก ตรงนี้ไม่มีอะไรไหม้เลยแม่งตกชิบหาย หนักด้วย อ้าวรถพ่วงซวยเลย มามันได้ไงวะเนี่ย เออ มันต้องไปเส้นหนึ่งลูกพี่เส้นนี้สายไฟมันต่ำมากจริง โอ้รถเมล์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 เดี๋ยวดูก่อนนะรถเมล์รถเมล์ได้อยู่รถเมล์ได้อยู่ รถเมล์ได้อยู่
การมึงดูจองทองนี่ตกหวาน
จอมทองจอมทองไม่ตกนะยะตอนนี้
อืม
ตอนนี้ปัญหาคือรถเมล์ครับผมเพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นถนนรอง โค้งแบบโค้งหักศอกแล้วก็ตกไม่อย่างหนักอ่ะอ๋อนี่เขามันเอาสายไฟดึงขึ้นแล้ว เออดีๆครับ ลมแรงด้วย รีบไปมันไม่ต้นไม้ใหญ่ไปเถอะ
แม่งกูแม่งก็กลัวเสาไฟไอ้คิด
อ๋อนี่มันเปลี่ยนเสาไฟใหม่แล้วด้วยมั้ย รถเมล์ก็เศร้ารถพ่วงเศร้าหนักกว่าอีก ต่างไซอีกแม่งฝนตกนี่ซอยหมา
มาจากตัวนี้ก็ว่าดีขึ้นมา ดูตามได้ยังน่าบ้าวดเลยเร็วอ่ะบ้าดา ช่วยที่บ้าเรานะ ดูแต่ยังนี่ยา
อืม แม่งกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอ่ะ หันดงแม่งตายเป็นร้อยอ่ะ สารเคมี ระเบิด มืดนะครับผม
ตอนนี้เรากับไปตัดไปแล้ว
จอเล่นไม่สีเหลือง
คือเรื่องนี้อ่ะ
ตื่นสามอำเภอดิ มืดตึ๊บ แม่งไปตกที่สารเคมี ระเบิดที่กู